อาสกาอาเอากล้องมาแล้ว วันนี้ เอาหนึ่งนะอันนี้ก็คุมก่อน มันจะแหลกนิดนึงหรือไม่แหลกไม่รู้ปิด ไป แหละดี ซึ่งเราจะมาเป็น เราจะมาเป็นผู้บังคับบัญชาการนูบกัน เราเลยต้องเลือกที่จะเล่นแบบนี้ ผมไปเล่นมาแล้วล่ะ เล่นตั้งแต่สมัยไหนวะ ชาติภูโหติการตั้งแต่โลกยังไม่เกิดไดโนเสาร์ยังไม่มีพระเจ้ายัง ไม่คิดจะสร้างโลกโอ้ ไม่ถึงปานนั้นหรอกกูพูดไปงั้นแหละ โอเค ก็น่าจะปล่อยพวกนี้ไปเลย ไปเดี๋ยวกูตามไปดูที่หลัง โอเค ขอสร้างก่อน เอาง่ายๆนั่นเดี๋ยวเราจะมา เล่นแล้วก็น่าทำอะไรเยอะเลยเพราะคลิปนี้ไม่น่าจะจบได้หรอกเพราะตอนนี้มันน่าเบื่อ ไม่มีคอนเทนต์เว้ยเพราะว่าตัวกูมันไม่ได้ติดตัวกูไม่ได้ติดคอนเทนต์ไง เอาจะเรียกว่ายังไงดีวะ คือตัวกูกับคอนเทนต์อะมันไม่ใช่หนึ่งเดียวกันแบบพี่ดำอะ ไม่มีใครรู้ น่าจะมีคนรู้จักช่องกูเขาดัง เรืออันใหม่ที่กูซื้อมา ไปเรือบนทหาร เรือสงครามกูอยู่ไหน เก็บไว้ไหน อันนึงนะขอเช็คเรือสงครามก่อน ไม่ใช่ต้องเรียกกองกำลัง เรื่องกินสการไม่ชอบ ครับ อันนี้นี่เจอละกูยังไม่ได้สร้างเรือเลย นี่ ซูว่าแล้ว ไม่มีเงินเหรอ คลิปนี้น่าจะไม่ได้ตัดเยอะหรอกเพราะว่าเราไม่ได้มาเล่นเราไม่ได้มาฆ่า เพราะว่าใส่ชุดทหารเราก็ต้องเล่นเกมแนวนี้สักหน่อย เดี๋ยว สกิมิดี้อันนั้นน่ะเดี๋ยวค่อยไปทำที่หลัง ถัดจากคลิปนี้แหละ มัน spoil เพราะว่ามันวางแผนไว้แล้วคำหนึ่งนะ ไปดู ไปเลย โอเคว่าเราแบ่งกองกำลังเสร็จปุ๊บเราก็มาดูเรือเราต่อ อย่าเพิ่งออก ว้าย เปลี่ยนกองทัพ เขาอัปเดตใหม่ไม่รู้นะเนี่ยเพิ่งมาเล่นวันเนี้ย อันนี้ได้ไหมอ่ะเอาไป เดี๋ยว ปิดกัน แล้วจะไปดูข้างหน้าเลยนะว่าสงครามมันเป็นยังไงมั่งตอนนี้ว่าเราต้องการบันทึกเหตุการณ์ทุกอย่าง ไปซะ เออใช่มีหน่วยรบพิเศษอย่างวะ เออใช่หน่วยรบพิเศษเกมเนี้ยมันจะมีไอ้ผ้าผูกนาซีเออใช่มันจะมีนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่สารลักษณ์สวัสดิกะ คนอีกสารลักษณ์อีกเออใช่คนละสารลักษณ์ เราจะให้รถถังไปที่ง่ายๆ น่าจะไปกันแล้วมั้ง เรือ เปลี่ยนจุดเถอะ เปลี่ยน ตอนนี้เรืออยู่ water ตรงนี้ แล้วจะไปวี นี่ไปนี่ ใช่ แบ่งกันไปคนที่ละนิดหน่อยนิดหน่อย ไปนู่นเลย ไม่ได้ปรับให้มองเห็นไกล คุณแพ้ อะไรวะ อ๋อกองกำลังที่เราแบ่งมา เชี่ย อ๋ออันนี้ขึ้นบินทิ้งระเบิด วิ่งกลับมาเอาระเบิด ใช่ไหม โอเคโอเคไม่ต้องออกไปดูไกลไม่ต้องออกไปดูไกล ไม่มีการตัดอะไรเยอะหรอกว่ากูไม่เคยเป็นเสียงดังแบบเอาคอนเทนต์ เห็นไหมไอ้นั่นแหละ ไม่น่ามีอะไรละ เช็คหน่อยตอนนี้ใครเก่งที่สุดในเซิร์ฟ กูอ่อนด้อยที่สุดแต่กูเป็นคนที่ยึดจุดกลางได้ สรุปกูเก่งหรือด้อยเนี่ย มันแยกกันแล้วอ่ะ เรือลาดตระเวน มันต้องเอาอันนี้ก่อนเข้าใจ แล้วนี้เราเน้นทีมเรา ไม่ใช่ เครือข่ายเหรอ คือตรงไหนวะลืมไม่ได้เล่นนาน จำได้ปุ๊บหายไปปั๊บ ก็เปลี่ยนให้ ราคาถูกๆกูรับไว้อยู่ เปลี่ยนยังไงวะเปลี่ยนยังไงวะเปลี่ยนยังไงวะ ปิดกูรำคาญกูรำคาญ เปลี่ยนกองทัพได้ไง เรือลาดตระเวนน่าจะโหดอยู่ เราค่อยไปซื้อเรือตอนนี้ต้องการเงินดูละ ไม่มีเงินอยู่ไม่ได้ เชี่ย เดี๋ยวมันเริ่มมาจากใน จริงว่ะ เฮ้ยมันทำไมวะเฮ้ยช่างมันเถอะ ทำงาน ตรงนี้ นี่คือที่ที่เรายึดกันแปลว่าเราต้องไปพื้นที่ตรงนี้ ไม่ใช่สิ จุดเรือ ลงไปอี โอ้ย ไปยึดจุดที่ดีให้หน่อย ดีมาก เป็นผู้บริหารจัดการเรื่องสงครามมันก็ดีนี่เอง เนี่ยดูจุดตรงกลางมันก็ไปเรื่อยๆ โอ้เครื่องบิน มันสวยงาม ยังไม่รู้เลยว่าจะจัดใส่เพลย์ลิสต์อะไรดีอ่ะ โอ้ no โอ้ ว่าทีมกูตายแน่ๆเลย แต่ตายง่ายขนาดนั้นหรอก โอเคคลิปนี้น่าจะจบแค่แป๊บเดียวแต่ก็ไม่ใช่ตอนนี้หรอก ตอนเย็นกูต้องตัดอีกโอ้โน อ่ะ ไป E ส่งกำลังไป E ให้หมด แล้วตัดภาพไปตอนไปถึง E นี่ไง โอ้โหผ่านตรงซอมบี้ นั่นก็ไม่ใช่จุด <laughs> จะตายกลับมาก็ไม่แปลก ต้องทำยังไงอ่ะ ขึ้นบิน ขึ้นบิน โอ้ มาพอดีเลย ไปดู F ให้หน่อย ไป E ไป E เว้ย เป็นผู้จัดการได้สงครามมันก็ อย่างนี้เองนะ กองกำลังพิเศษเรื่องก็น้อยกว่านิดนึงนะ เนี่ยโล่หนักมันแค่เนี้ยกองกำลังพิเศษเรื่องมันยังเยอะกว่าเลย นี่มันหมายความว่าไง เปลี่ยนเป็นหน่วยสวัสดิการ ไม่ถามกูกูรำคาญมึงแล้ว ยานพาหนะเรา มีอะไรมั่งระดับที่2ระดับที่3ใช่ เรามีรถถังเรามีรถยิงเครื่องบินแค่1คันเท่านั้น มันเครื่องบินมีแค่2ไง เครื่องบินศัตรูมีแค่2เรามี2เช็คเรือหน่อยสิ เราต้องการเรือ อ๋อถ้าเผื่อพวกนี้ตายพวกนี้จะ เปลี่ยนไปพร้อมกัน ไป E กับ F งงอะไรอ่ะ อันนี้โดนอะไรยิง ว่าหนึ่งนะ อันนี้มันแบบแนววางแผนแนะนำให้เล่นอะไร มากว้าวพื้นที่ที่กูยึด กูคือนาซีละ เป็นนาซีอะ เป็นนาซีเยอรมัน จบเปล่า ยึดพื้นที่เว้ย จุดนี้กูยึดเว้ย ทำไมกูยึดแบบโอ้ย ยึดไม่เว้นเลย เฮลิคอปเตอร์ นี่ เรามาผิดทาง ก็ระดับ3เลยว่ะ ให้ไปเลยเครื่องบินทิ้งระเบิดไปซะ อยากกลับบ้านไปเป็นผู้เป็นคน ใครไม่คาซีได้ อนุญาต ตายพร้อมกับเกียรติยศเจ้าซะ อี ต้องยึดอีให้ได้ กูบอกเลย วันนี้มันต้องยึดอีให้ได้ เกือบครึ่งหนึ่งว่ะที่ยึดได้โอ้ ตึงเกิน เราส่งกองกำลังไปอีด้วย ไปที่ กลางเสร็จไปอีเลย ตรงนี้ โอ้ โอ้ย จะทำได้ไหมเนาะกูวันนี้ สบายรู้สึกสนุกมาก เลือกคลาสสิกต่อไป ต่อไป จะปลุกและไม่ สน อี ไปอี ไปยึดอีสิวะ ทำไมกูต้องเป็นคู่แพ้ในสงครามวะอย่างน้อยกูยึดได้เว้ย แพ้ชนะมันไม่ได้มีเรื่องอะไรเลย ชนะเนี่ยโอ้ แต่กูยึดเนี่ยโอ้กูได้เงินล้วนๆเลย เช็คแมนมาเช็คมันนี่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1 2 3 4 5 6 7 yes กว่าเราจะชนะสงครามมันยาก ไหนดูเรือดิเรือไปไหนหมดวะ ไปที่อี โอ้ย อาบาดาเอียมัน ไป ไปอี โอ้ยเนาะไปอีเถอะ เราทำยังไงเอ่ย เรือเราสามารถจมได้แค่2ลำเพราะฉะนั้นเพราะว่าเรืออันนั้นเมื่อกี้ที่เราใช้ไปมันดีมาก เรือระดับหนึ่งไง มันเป็นเรือระดับหนึ่งที่ดี เราก็ต้องใช้ถูกไหม อ่ะ ลองส่ง2ตัวนี้ไปสู้ดิ กูเชื่อใจมึง เฮ้ย ไป ไป มึงเป็นลูกน้องที่แย่มากเลยเว้ย โอ้ ไปให้กูเถอะ ไป โอเค แป๊บนึงนะ น่าจบแล้วล่ะ โอ้ วันนี้ผมสนุกผมไม่รู้ว่าพวกคุณสนุกไหมเพราะว่าวัน เรามาเล่นแบบสงคราม ครับเพราะฉะนั้น วันนี้ก็จบไปแล้ว <laughs> ดูกับความเยอะอันนี้ โอเคเอาจบจริงๆละ โอเคตอนนี้ จบไปแล้ว แบบนี้ สนุกมากมาก แนะนำให้เล่นเลยนะเดี๋ยวจะทิ้งชื่อไว้ตรงคำอธิบายของคลิป คือทุกคลิปอาจจะมีคำอธิบายไว้ และทิ้งไว้แค่บางชื่อ โอเคพรุ่งนี้อาจจะมีของเพิ่มมาเป็นของตัวทหารเพราะว่าตอนนี้เริ่มแต่งทหารแล้ว และโอเคเพราะฉะนั้น ไปตอนจบซะไป